สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสลับไพ่กันนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นนะครับมีความรู้สึกอย่างไรไพ่ใบแรกได้เด็กถือถ้วย หนึ่งเหรียญนะครับ Temperance The Magician นะครับ The Sun โอเค เรามาดูจิตใต้สำนึกกันนะครับว่ามีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร จิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นนะครับไพ่ใบแรกได้ไพ่ เก้าถ้วย สี่มาไอสี่ถ้วยนะครับ The Moon วงล้อแห่งโชคลาภไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ Nine of Pentacles นะครับอิทธิพลใต้สำรับได้เด็กถือเหรียญ มีไพ่เสียอยู่แค่สองใบ นะครับนอกนั้นถือว่าไพ่ดีหมดเลยนะแสดงว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ค่อนข้างมีสิ่งที่ดีขึ้นนะครับสำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่จะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรเนาะไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นนะครับได้ไพ่ The Temperance The Temperance เนี่ยแปลว่าเขากำลังสมดุลในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกสำหรับตัวเขาอยู่หรือมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสในเรื่องของการปรับความเข้าใจกันใครที่เคยมีปัญหาใครเคยมีอุปสรรคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ลงตัวในอดีตอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นจมนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนไม่ถูกเติมเต็มหรือมีความรู้สึกที่เหมือนแบบ ไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับหรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่แบบอยากให้เขาปรับแต่เขาปรับไม่ได้สักทีเนี่ยมันเป็นโอกาสมันเป็นจังหวะที่คุณกับเขาอะสามารถที่จะมีการปรับมีการเรียนรู้กันมากขึ้นเข้าใจกันได้มากขึ้นและยังเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าคุณกับเขาอะสามารถที่จะคืนดีกันได้ปรับความเข้าใจกันได้รวมไปถึงการกลับมาของคู่ครองคนรักที่เขาอยากจะรีเทิร์นกลับไปหาคุณอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับอิทธิพลของไพ่ Temperance เนี่ยมาพร้อมกับไพ่ The Magician ด้วย The Magician กับ Temperance เนี่ยเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขปัญหา การปรับการเรียนรู้การเข้าใจกันนะครับ เพราะว่าไพ่ The Magician คือไพ่ของการที่ตัวคุณเองกับคู่ครองคนรักเนี่ยเหมือนกับเขาค่อนข้างที่อยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์ให้เกิดความสมดุลที่สุด เพราะไพ่ The Temperance คือไพ่ของความสมดุล หรือบางทีเขากำลังทำสมดุลในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่อยากจะเติมเต็มให้กับตัวคุณมากขึ้นก็ได้เช่นกัน The Magician เนี่ยแปลว่าการแก้ไขปัญหา หมายถึงเสน่ห์ในการดึงดูด หมายถึงการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อ เหมือนแบบเป็นการแก้ไขปัญหาให้เกิดการพัฒนาต่อยอดไปแนวโน้มทิศทางที่ดี อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันแบบเคยมีปัญหา มันก็จะค่อยๆแบบกลับมานะครับ มาเป็นในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้ประมาณนี้นั่นเอง อิทธิพลใต้สำรับเนี่ยได้ไพ่เด็กถือเหรียญเนาะ เด็กถือเหรียญเนี่ยอันนี้ขึ้นราศีธาตุดินราศีพฤษภกันมังกร แล้วก็มีราศีธาตุน้ำนะครับ ราศีกรกฎพิจิกมีน ดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะดิวอยู่กับสองธาตุนี้โดยเฉพาะ วัยเด็กกว่า คุณนั่นเองนะครับ เอาอัศวินอ่าไม่ใช่เอาเด็กถือเหรียญก่อน เด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณกับเขาเนี่ยนะครับ อาจจะดำเนินความรักความสัมพันธ์มาได้ถึงจุดหนึ่ง แต่ตอนนี้เหมือนเขากำลังจะค่อยๆฟื้นฟูตัวเองมากขึ้น หรือค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยกับโมเมนต์ความรู้สึกดีๆ อยากจะมีการเติมเต็ม อยากจะมีการเรียนรู้ อยากจะมีการปรับในเรื่องของรูปแบบความรักความสัมพันธ์ให้มากขึ้น ตอนนี้เขาอาจจะต้องการให้คุณน่ะมีการเติมเต็มมีพลังงานในด้านบวก หรือเป็นอะไรที่เหมือนกับการสดใสการล่าเริงอะนะครับ กับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น อยากจะย้อนวันวานให้ไปสิ่งต่างๆที่อาจจะเป็นสิ่งดีๆในอดีต หรืออะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆตรงนั้นน่ะเขาอยากจะกลับไป แล้วก็อยากจะไปมีสิ่งดีๆ โมเมนต์ดีๆ สิ่งเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่บอกว่าเขาอยากจะ memory สำหรับตัวคุณนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มากขึ้น เป็นการปรับการเข้าใจความสมดุลกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดโมเมนต์ดีๆ อะไรที่มันเป็น positive เนาะ เป็นในเรื่องของมุมบวกอะ่ะ เขาอาจจะพยายามมองคุณ พยายามเข้าใจ แล้วก็พยายามเรียนรู้ พยายามปรับ พยายามอยากให้คุณมีความสดใส มีความร่าเริง มีความปิติยินดีกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความผาสุกมากขึ้น เขาอาจจะพยายามอยากจะให้คุณไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตา ไปทำกิจกรรมใดๆที่มันเกิดความรู้สึกเหมือนกับการผูกสัมพันธไมตรี การเข้าใจการอะไรที่มันเป็นโมเมนต์ดีๆ ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยไพ่อยากจะบอกว่า ทุกสิ่งกับสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยอยากจะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสมดุลนะครับ แล้วก็ balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความสุขมากที่สุดเนาะ อิทธิพลของไพ่นะครับถึงแม้ว่าตอนเนี้ยเขาอาจจะอยากมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเขาแต่มันก็ยังมีความรู้สึกบ้างในเรื่องของเนกาทีฟนิดหนึ่งเพราะไม่มีไพ่ The Moon นะ เขามีความรู้สึกกลัวบางสิ่งบางอย่างในสัญชาตญาณของเขาอยู่อิทธิพลของไพ่ The Moon เนี่ยคือมันเป็นความวิตกความกังวลความคิดมากแหละ เพราะว่าสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณเป็นสิ่งที่อยากจะมีกิจกรรมร่วมกันกับคุณเนี่ย เขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะมีความรู้สึกแบบที่เขาต้องการสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณเป็นไหมหรือเขาอาจจะมีความรู้สึกมีความ กดดันในเรื่องของภาวะอารมณ์มีความรู้สึกมีการแบบกลัว ว่าคุณจะมีการเปรียบเทียบนะครับหรืออาจจะมีการยึดติดอะไรบางสิ่งบางอย่างในอดีตนะบางทีเขาก็มีความรู้สึกที่แบบ มีความกลัว มีความนอยในบางครั้งเหมือนกันเนาะเพราะว่าบางทีอ่ะ เขาก็ปรารถนาที่อยากจะมีสิ่งดีๆให้กับคุณนะแต่ว่าบางทีการแสดงออกของคุณมันอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ สวนทางกับเขาแหละเอาง่ายๆมันเลยทำให้เขาอาจจะมีความวิตกกังวลอยู่บ้างพอสมควรหรือบางที เขาอาจจะเผชิญกับความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้แบบคุณกับเขาอะมีช่องว่างระหว่างกันเขาเลยอยากจะพยายามเติมเต็มภาวะอารมณ์ความรู้สึกอย่างที่บอกไปข้างต้นก็ได้เพราะตอนนี้เขารู้สึกกลัวเขารู้สึกไม่มั่นใจเขารู้สึกเหมือนแบบอยากจะกระชับความสัมพันธ์มากขึ้นเพราะตอนนี้คุณกับเขาค่อนข้างห่างเหินกันเขาเลยรู้สึกแบบอยากจะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้มากขึ้นกว่านี้แต่เขาก็กำลังปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดนะครับกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆเหมือนกันนะมันมีไพ่ Nine of Pentacles Nine of Pentacles เนี่ยคือเขากำลังมีการเรียนรู้กำลังปรับกำลังเข้าใจกับรูปแบบความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณมากขึ้นหรือเขากำลังแบบ คำว่าหยุดนิ่งรอคอยกำลังที่จะทำแบบในเรื่องของความสุขความสมหวังบางสิ่งบางอย่างให้เกิดอะไรที่มันเป็นรูปธรรมและชัดเจนที่สุดมากขึ้นตอนนี้เขากำลังเยียวยาตัวเองกับในเรื่องของความรู้สึกที่เขากำลังกังวลและก็กลัวอยู่มีไพ่เก้าถ้วยเกิดขึ้น เก้าเหรียญกับเก้าถ้วยเนี่ยมีความ เหมือนและความต่างกันนิดหนึ่งเก้าถ้วยคือความรู้สึกเพียงพอรู้สึกเต็มรู้สึกว่าโอเคนะตอนนี้ก็โอเคนะแต่ถ้าเกิดไพ่เก้าเหรียญก็คือมีความรู้สึกที่แบบปลีกวิเวก รู้สึกว่าเหมือนแบบเขาต้องการที่จะแบบเรียนรู้ตกผลึกและเข้าใจ แล้วก็แบบพยายามที่อยากจะมีโลกส่วนตัวบ้างในบางครั้งบางโอกาสนะครับแต่เขาก็กลัวที่คุณจะไม่เข้าใจเขานั่นแหละประมาณนั้นเขาเลยเหมือนแบบมีอารมณ์มีความรู้สึกที่เหมือนกล้ากล้ากลัวกลัวที่อยากจะตัดสินใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างบางทีอ่ะอาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการที่อยากจะ มีเขาอยู่ในชีวิต หรือต้องการคำตอบใดๆที่อยากจะให้เขามาตอบโจทย์ passion ให้กับตัวคุณมากขึ้น แต่บางทีอ่ะเขาอาจจะรู้สึกเหมือนแบบเขามีโลกส่วนตัวนะครับ จากไพ่เก้าเหรียญไง เขาอาจจะดูนิ่งดูเงียบดูหายไป หรือไม่ตอบโจทย์กับคุณ มันทำให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณอาจจะดูเหมือนแบบเขาไม่รักเราเหรอ เขามีคนอื่นเหรอ เขาคุยกับใคร เขาทำไมเงียบไป อะไรประมาณเนี้ย มันมีในเรื่องของภาวะความรู้สึกที่มันเป็นการคิดมากของแต่ละบุคคลที่มันดูเหมือนไม่ชัดเจนก็ได้เช่นกันนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็อยากอยู่คนเดียว อยากจะมีอะไรที่มันเป็นโลกส่วนตัวสำหรับตัวเขาเองด้วยแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน จริงๆเขากับคุณนะครับ ก็อยากจะเติมเต็มพลังงานในด้านบวกให้กับกันและกัน ไพ่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญเนี่ยคือเขาก็อยากจะได้รับในสิ่งที่แบบอยากจะให้คุณเข้าใจ อยากจะให้คุณน่ะพยายามเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับเขาเหมือนกัน แต่บางทีอาจจะมีคอมเมนต์ว่าหนู ผมก็ให้เขามากจนไม่รู้จะให้ยังไงแล้วนะครับ แต่มันอาจจะเป็นความเข้าใจก็ได้ ถ้าคุณเติมเต็มเขาทุกอย่างแล้ว แต่บางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ อืม เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเข้าใจเขา เพราะอาจจะมีลักษณะที่อาจจะแบบเคมีไม่เข้ากัน หรือเป็นอะไรที่เหมือนแบบไม่ได้ยอมรับกันและกันซะทั้งหมดนะครับ มันเลยมีช่องว่างที่อยากจะเหมือนแบบ อยากจะเติมเต็ม อยากจะต้องมีโอกาสของการได้รับอะไรประมาณนี้ อยากได้รับการเติมเต็ม อยากได้รับการเอาใจใส่ อยากมีความรู้สึกที่เกิดความมั่นคง พูดง่ายๆคือมันมีโอกาสที่คุณอ่ะ กับเขาอ่ะบางทีอาจจะมีคอมมิตกันก็ได้นะ เพราะว่าหนึ่งเหรียญมันก็คือการได้รับโอกาสกับความมั่นคง มันก็เหมือนกับเป็น commit แหละประมาณนั้นนะครับเขาอาจจะต้องการ commit หรืออาจจะเป็นไพ่สลับกัน อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่อยากจะต้องการ commit ก็ได้เช่นกันนะครับ มันก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่อยากจะมีความมั่นใจ เพราะตอนนี้มันเกิดไพ่ของความระแวงไง ก็เลยอยากจะได้ความมั่นคง อยากได้ความมั่นใจ อยากจะไปต่อแหละประมาณนั้นนะครับ โอกาสที่คุณจะได้คือวงล้อแห่งโชคลาภ มันมีโอกาส มันมีสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับนะครับ มันมีโอกาสของวัฏจักรของการหมุนเวียน การกลับเข้ามาสู่วนลูปของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความสุขความผาสุกนะครับ ไพ่ใบนี้คือวงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยนะครับ โดยเหรียญตรงเนี้ยมันก็คือเหรียญตรงนี้แหละ เพนทาเคิลตรงเนี้ย แล้วล้อมรอบไปด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นฤดูกาลนะครับ หรือมันเป็นอะไรที่มันเป็นธาตุทั้งสี่ครบธาตุเลย ที่มันหมุนวนอยู่ มันแปลว่าโอกาสที่คุณจะได้รับนะครับ มันจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น หรือมันเป็นโอกาสใดๆที่ทำให้ตัวคุณอ่ะมีภาวะของอารมณ์ความรู้สึก หรือในเรื่องของความเบิกบาน มีความรู้สึกอบอุ่นในจิตใจ มันมีไพ่เดอะซันมา เดอะซันมันคือชัยชนะ มันหมายถึงการเริ่มต้นที่ดี มันหมายถึงแบบอะไรที่มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ มันเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกของความแฮปปี้ ระหว่างกันและกันนะครับ The Sun มันหมายถึงการเริ่มต้นก็ได้อย่างที่บอกไป หรือมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงที่มีความหวังใหม่ที่ดีขึ้นนะครับ และโอกาสที่คุณจะได้รับ คุณต้องการ commit คุณต้องการการมั่นหมาย คุณต้องการอะไรสิ่งเหล่านี้มันมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเหล่านี้เข้ามา หรือคุณต้องการความชัดเจน คุณก็จะได้ความชัดเจนจากเขาแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยคือบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีความสุขความสมหวังของการลงตัว แต่ถ้าเกิดเขารู้สึกนิ่งไป เขารู้สึกเหมือนแบบมี comfort zone ของตัวเองมากขึ้นนะนะครับ จากเก้าเหรียญเนี่ย หรือไพ่ Nine of Cups เนี่ย มันแปลว่าคุณก็พยายามใช้เวลากับการหยุดนิ่ง การบริหารเสน่ห์ การบริหารในเรื่องของ การจัดสรรเวลากับการคบเขา การเจอเขา หรือเป็นอะไรที่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วคุณกับเขาจะยังมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัว หรือบางทีคุณก็ต้องพยายามเข้าใจเรียนรู้ปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์ทำให้มันเกิดในลักษณะของการตอบโจทย์ของ passion ระหว่างกันและกันให้เกิดความสุขความสมหวังให้ได้มากที่สุดประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่กำลังมีปัญหา ใครที่กำลังมีความรู้สึกที่มันไม่ชัดเจนจากไพ่ The Moon ก็พยายามปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกแล้วแก้ไขไปทีละเล็กทีละน้อย แล้วคุณจะหลุดพ้นทำให้คุณสามารถที่จะเข้าเข้าใกล้ความสำเร็จกับความรักคู่ครองได้มากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ